หากใครนะคะที่กำลังดื่มกาแฟอยู่แล้วรู้สึกว่าการทานกาแฟของเราในแต่ละวันเนี่ยโอ้โหมีแต่น้ำหนักเพิ่มขึ้น หรือว่าน้ำหนักไม่ลดลงเลยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟตัวหนึ่งที่บอกได้เลยว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟลดน้ำหนักที่ขอบอกได้เลยว่าเป็นที่หนึ่งในใจเลย ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า แอลคาร์นิตี้ นั่นเองค่ะ เป็นกาแฟลดน้ำหนักนะคะ เป็นสูตรเข้มข้นนะคะ พิเศษไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ เห็นผลดีมากๆเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้แบบเห็นผลเร็วเห็นผลจริงเลยค่ะ แล้วกาแฟแอลคาร์นิตี้ตัวนี้นะคะ ดียังไงเขาเนี่ยทานแล้วนะคะ ไม่อ้วนแล้วในเรื่องของรสชาตินะคะ บอกได้เลยว่าหอมมากๆนะคะ รสชาติกลมกล่อมกลิ่นหอมใครทานเข้าไปแล้วเนี่ยรับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ
ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์จากปลาทะเลค่ะ และแอลกลูตาไทโอนที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูขาวกระจ่างใส ผิวดูเรียบเนียนเปล่งปลั่ง สุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะ และยังมีผงข้าวกล้องหอมมะลินะคะ สารสกัดจากถั่วขาว สารสกัดจากกระบองเพชร โสม และเห็ดหลินจือ ที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญอย่างมีประสิทธิภาพ บล็อกแป้งทำให้การย่อยแป้งให้เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ช้าลงค่ะ ร่างกายจะไม่ดูดซึมน้ำตาลให้เป็นไขมัน ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะ และยังช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยค่ะ
ใครที่เป็นคนที่ชอบหิวระหว่างวันต่างๆนะแนะนำเป็นกาแฟตัวนี้เลยค่ะ หรือว่าใครนะคะอยากที่จะทานทดแทนมื้ออาหารเนี่ยตัวนี้ก็คือ work มากๆเลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่สนใจก็อย่าลืมไปหาซื้อกันนะคะกับแอลคาร์นิตี้ตัวนี้เลยค่ะ